กรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ ชื่อนวัตกรรมว่า สี่ พี พัฒนาความรู้สู่เศรษฐกิจพอเพียง วิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาวิทยาศาสตร์นั้น เป็นวิชาที่มีความสำคัญยิ่ง มีบทบาทในโลกของปัจจุบันและอนาคต เพราะวิทยาศาสตร์เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวัน ในการทำงานและอาชีพต่างๆ ตลอดจนเครื่องมือเครื่องใช้ที่มนุษย์ใช้อำนวยความสะดวก สิ่งเหล่านี้เป็นผลจากความรู้พื้นฐานทักษะวิทยาศาสตร์ที่ดีนอกจากนี้ยังนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวในการดำเนินชีวิต หลายๆคนอาจเชื่อว่าเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องของการเกษตร การออม การอยู่อย่างประหยัด แต่จริงๆแล้วเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และใกล้ตัวมากกว่านั้นมาก เพราะปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักการคิดของความสำเร็จ นำไปใช้ได้ในทุกๆเรื่องในชีวิตประจำวัน ทั้งการเรียน การใช้ชีวิต การทำงานไปจนถึงการบริหารประเทศ ก่อให้เกิดสมดุลอยู่กับสิ่งแวดล้อมอย่างมีความสุข รูปแบบการจัดการเรียนรู้ เน้นให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้ด้วยตนเอง เกิดทักษะความคิดสร้างสรรค์ มีความสุขในการเรียน และที่ขาดไม่ได้ที่ต้องมีคือคุณธรรม และความรับผิดชอบต่อผู้อื่น สังคม และสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนวิทยาศาสตร์ และมีผลสัมฤทธิ์ทางวิทยาศาสตร์ที่ดีขึ้นนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีสี่ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง Process Learning พัฒนาองค์ความรู้ ผู้บริหารและคณะครูเข้ารับการอบรมองค์ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดสร้างแหล่งเรียนรู้ตามแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่หลากหลาย ครูอธิบายเนื้อหาการเรียนการสอนเบื้องต้นโดยใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดการเรียนรู้ ครูมีแผนบูรณาการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง Practical Experience ประสบการณ์จากการปฏิบัติจริง ครูพานักเรียนศึกษาแหล่งเรียนรู้ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ครูปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ครูมีการพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่องครูพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะความพอเพียง การจัดกิจกรรมเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง Active Learning สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ครูพัฒนาผู้เรียนให้เป็นนวัตกรน้อย เช่น การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ สาม Perspective แลกเปลี่ยนพูดคุย นักเรียนถอดบทเรียนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง สาม สี่ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้ความรู้สะท้อนเพื่อพัฒนาคุณภาพ พี แอล ซี ผู้ประเมินเรียนรู้อย่างเป็นระบบและนำผลมาพัฒนาการเรียนรู้ สี่ Publicize เผยแพร่ นำผลงานที่สร้างขึ้นจากการศึกษา ค้นคว้า รวบรวม เรียบเรียง วิเคราะห์ในการเรียนการสอน ในการจัดกิจกรรม นำไปใช้ในการพัฒนางาน และเผยแพร่ ใน YouTube และ Facebook โซเชียลมีเดียต่างๆ นอกจากนี้ยังเผยแพร่ไปยังชุมชน ตำบลซับสนุ่น และการเปิดบ้านวิชาการโรงเรียนบ้านซับสนุ่น ขั้นตอนดำเนินงานในการจัดกิจกรรม สี่ ขั้นตอนจากนวัตกรรม ได้นำมาใช้ในการสอนคาบเรียนวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม โดยจะให้นักเรียนถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง สาม สี่ จากหน่วยการเรียนรู้ที่ได้เรียนในคาบวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ขอยกตัวอย่างการจัดการเรียนการสอน ฐานการเรียนรู้ โครงงานวิทยาศาสตร์องุ่นสายพันธุ์ต่างๆ ในท้องถิ่น อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี นักเรียนได้ออกสำรวจและรู้จักองุ่นสายพันธุ์ต่างๆ ในท้องถิ่น นักเรียนสามารถหาปริมาณน้ำตาล และหาฤทธิ์ต้านสารอนุมูลอิสระ ได้เรียนรู้การเกิดปฏิกิริยาเคมี ได้รู้จักสารละลาย ก่อให้เกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ จากการทำโครงงาน ทำให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ ความสามัคคี สามารถเรียนรู้การทำงานเป็นกลุ่ม และเผยแพร่ความรู้แก่เพื่อนๆ รู้จักความพอประมาณ เป็นการใช้วัสดุอุปกรณ์กับกิจกรรม แบ่งหน้าที่ได้เหมาะสมกับสมาชิกในกลุ่มตามศักยภาพของแต่ละคน นักเรียนได้นำข้อมูลจากการทดลองมาวิเคราะห์ได้อย่างมีเหตุผล ยอมรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน มีความเสียสละอดทน นอกจากนี้ยังมีการวางแผนการทำงานเป็นกลุ่มอย่างละเอียดเป็นขั้นตอน วางแผนการป้องกันอันตรายในการใช้อุปกรณ์ ตลอดจนรักษาความสะอาดในห้องปฏิบัติการหลังทำการทดลอง และจากการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ในครั้งนี้ ครูผู้สอนได้ส่งนักเรียนเข้าแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเขตพื้นที่ และแข่งขันต่อระดับชาติที่จังหวัดสมุทรปราการ นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และทั้งหมดนี้คือนวัตกรรมการเรียนการสอน ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ สู่โรงเรียนแห่งนวัตกรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนานักเรียนสู่สากลค่ะ ขอขอบคุณท่านดรวีระพงษ์ชัยหงษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซับสนุ่น และท่านสุดสาครเรืองวิเศษ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง ที่สนับสนุนและส่งเสริมในการเข้าประกวดนำเสนอผลงานในครั้งนี้ และที่ขาดไม่ได้ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมรับฟังการประกวดผลงาน ขอขอบพระคุณค่ะ